วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด นำโดย นายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พร้อมด้วย นายเศรษฐพงษ์ พิงคารวัฒน์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา นายวิทวัฒน์ วันธนียกุล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำ และตรวจสอบสภาพเขื่อนและอาคารรับน้ำ ซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรงดี พร้อมกักเก็บน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนตาม สิบสอง มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนด สู่การปฏิบัติตาม หก แนวทางปฏิบัติที่กรมชลประทานได้กำหนดไว้ ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุม เพื่อให้ปริมาณน้ำที่มีอยู่เพียงพอสำหรับทุกกิจกรรม และลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด จากนั้นท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี เอ็น บี ที อุบล ในรายการรอบภูมิภาค ออกอากาศทางช่อง สิบเอ็ด ในตอนเจาะลึก หก มาตรการจัดการน้ำและรับน้ำฝนของกรมชลประทาน โดยได้กล่าวถึงการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนของพื้นที่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับนโยบายของกรมชลประทานที่ได้กำหนดไว้ ณ เขื่อนลำเซบาย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง ตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ทางกรมก็สั่งแล้วว่าให้ทุกโครงการ ไปดูอาคาร ทั้งหมดที่จะใช้ในฤดูฝนที่จะรับน้ำและระบายน้ำให้ใช้ได้ตามเป็นปกติมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งข้อนั้นส่วนร่วมของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องที่ต้องบอกบางทีเราเอ่อข้าราชการก็ย้ายไปบ้างอะไรไปบ้างเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบ้างสิ่งสำคัญคือเสียงจากชาวบ้านเท่านั้นเองที่มาบอกเรา ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาพอพอทำเสร็จทำเพื่อชาวบ้านทุกคนถ้ามี ปัญหาถ้ามีแนวคิดหรือถ้าท่านมีอะไรที่จะแนะนำกรมชลประทานหรือให้เราไปช่วยดำเนินการแก้ไขอะไรต่างๆหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับท่านโทรไปบอกเลยครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับสายมันจะเข้ามาที่เราทันทีครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับว่ามีอะไรให้กรมชลประทานรับใช้ยินดีครับ
กรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน